สวัสดีครับผม A&N Channel ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาตอบคอมเมนต์นะครับของ FC ท่านหนึ่งนะครับที่ได้มาคอมเมนต์ไว้ในช่องของผมนะครับในคลิปของผมนั่นเองที่อยากจะทราบนะครับสนใจในเรื่องของ rennyexpress นะครับว่ามีใครทำแล้วเนี่ยเป็นไงบ้างมาแชร์ให้ฟังหน่อยนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าแบรนด์นี้นะครับผมไม่ได้เป็นคนทำแบรนด์จริงๆนะครับผมแค่เอาข้อมูลนะครับมาเล่าลงในช่องของผมนะครับเป็นข้อมูลความรู้หลักการเบื้องต้นนะครับในการเข้าร่วมเป็น partner กับ rennyexpress นะครับผมก็มารีวิวนะครับในฐานะ partner คนหนึงนะครับที่ทำโชห่วยกับแบรนด์แบรนด์นึงอยู่นะครับคงไม่ต้องเอ่ยถึงนะครับผมแล้วก็ผมก็ไม่ใช่กูรูในด้านโชห่วยอะไรนะครับผมก็มาทำคลิปแสดงความคิดเห็นส่วนตัวเนาะนะครับแล้วก็ทาง rennyexpress เองเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับผมนะครับไม่ได้จ้างว่าจ้างในใดๆทั้งสิ้นนะครับผมจะว่าไปแล้วนะครับในเรื่องของคนที่มาแชร์ให้ผมฟังเนี่ยก็มีโทรกลับมานะครับในส่วนของคนที่นะครับฟังคลิปจากช่องผมแล้วก็ไปสมัครเรนนี่ทางผู้จัดการนิมิตเองที่เป็นผู้จัดการทางเรนนี่เนี่ยก็โทรมาขอบคุณก็ไลน์มาขอบคุณด้วยว่าตามมาจากช่องผมนะครับที่ไปสมัครเรนนี่ก็มีเยอะพอสมควรนะครับท่านให้ข้อมูลมาแบบนี้เนาะนะครับในส่วนของทาง FC ท่านที่ฟังแล้วแล้วก็เข้าไปร่วมเนี่ยก็มีโทรมาบ้างนะครับแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดก็มีแค่โทรมาขอบคุณแล้วก็โทรมา สอบถามสารทุกข์สุขดิบอะไรต่างๆกันนะครับแต่มีท่านนึงนะครับที่ให้ข้อมูลในเรื่องของการที่เรนนี่เอาของมาส่งยังไงแล้วก็ค่าตอบแทนอะไรต่างๆแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับเพียงแค่บอกว่าเอาเขาจ่าย ยังไงเฉยๆนะครับไม่ได้ลงรายละเอียดลึกนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็เลยถือโอกาสนะครับมา recap นะครับ recap ในที่ก็คือเป็นการสรุปความการบรรยายสรุปกล่าวซ้ำคล้ายๆรีวิวนั่นแหละนะครับแต่ทางชาวเน็ตเนี่ยเขาก็จะมีการ recap หนัง recap นางงามอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลยถือโอกาสมา recap ในแบรนด์ของโชห่วยด้วยนะครับผมก็ถือโอกาสใช้คำว่า recap แล้วกันเนาะแต่ถ้าท่านไหนยังงงอยู่ก็เป็นรีวิวนั่นแหละนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาชมบรรยากาศนะครับในส่วนของการที่จะมาแชร์เนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าจะแชร์ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็มีการติดต่อนะครับไปทางผู้จัดการนิมิตนะครับขอภาพบางส่วนนะครับที่จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังเนาะผมคงทำได้ดีที่สุดก็คือหาภาพแล้วก็หาบรรยากาศนะครับของร้านการเข้าร่วมนะครับแล้วเป็นยังไงการทำร้านอะไรต่างๆนี่นะครับก็คงทำได้ดีที่สุดก็คือประมาณนี้เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนทำจริงเนาะคงจะบรรยายแบบเป็นช็อตเป็นช็อตพาชมทุกบรรยากาศเหมือนร้านถูกดีก็คงทำไม่ได้นะครับผมก็ทำได้ดีที่สุดก็คืออย่างที่บอกไปหาภาพมาซึ่งผมก็มีการไปหาภาพจากเพจก็ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลนะครับจากเพจครบจบที่เดียวนะครับ rennyexpress นะครับแล้วก็ทางท่านผู้จัดการนิมิตด้วยนะครับที่ส่งภาพบางส่วนนะครับมาให้ผมเนาะนะครับมาดูขั้นตอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับหากเรามีความสนใจนะครับหากท่านสนใจแล้วเนี่ยนะครับท่านก็ต้องติดต่อนะครับผ่านไปทางบริษัทเนาะหรือว่าทางผู้จัดการนะครับให้เขามาดูพื้นที่นะครับดูพื้นที่เสร็จนะครับก็จะมีการมัดจำนะครับจับจองกันนะครับคือวางมัดจำเนี่ยจองอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับถ้าขั้นตอนอะไรต่างๆไม่ผ่านเนี่ยคือเงิน 10,000 บาทเนี่ยทางบริษัทก็จะคืนให้นะครับหลังจากที่โอเคเสร็จสับนะครับในเรื่องของการดำเนินร้านเนี่ยทางบริษัทอนุมัติให้เราทำได้แหล่งอนุมัติเงินทุนแล้วนะครับก็ดำเนินการทำร้านเลยก็ถ้าร้านไหนที่เป็นร้านเดิมอยู่แล้วนะครับเราก็ renovate นะครับเป็นการติดฝ้าปูกระเบื้องอะไรต่างๆนะครับตามมาตรฐานของทางเรนนี่กำหนดนะครับหลังจากที่เราปรับปรุง renovate เสร็จนะครับก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการเตรียมเปิดร้านนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็จะมา ติดป้ายนะครับอะไรต่างๆเนาะทางเรนนี่เนี่ยก็จะมีการมาตกแต่งนะครับนิดหน่อยนะครับอยู่ภายในร้านให้เราแต่เราต้องมีโครงสร้างก่อนนะครับหลังจากที่มีการติดป้ายอะไรต่างๆแล้วนะครับก็มีการมา set up นะครับในเรื่องของอุปกรณ์นะครับแล้วก็ลงของเนาะติดตั้งอุปกรณ์พวก shelf พวกตู้แช่อะไรต่างๆนะครับนี่ก็จะเป็นภาพรถที่มาส่งนะครับของภาพอาจจะเบลอๆหน่อยนะครับภาพแตกนะครับผม นี่นะครับก็จะมีการนะครับวาง ชั้นวางมีตู้แช่อะไรต่างๆนะครับมีการจัดเตรียมของมีการ train นะครับจากพนักงานของบริษัทนะครับก็คล้ายๆกันเลยนะครับกับทางถูกดีเพราะว่า renny express เนี่ยเป็นคู่แข่งนะครับของถูกดีเพราะคือมีนโยบายเดียวกันนะครับในเรื่องของการดำเนินงานเนี่ยก็คือเอาสินค้ามาให้ partner ขายก่อนจากนั้นเราก็ค่อยแบ่งกำไรกันนะครับในส่วนนี้เนาะอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศลงของจัดของนะครับผมเรามาดูสินค้าภายในร้านนะครับก็จะมีพวกเครื่องครัวขนมแชมพูนะครับยาสระผมต่างๆก็มีเหมือนกันนะครับผมก็ตามขนาดร้านอะเนาะนะครับก็มีขนาดลงทุนเนี่ยก็ S M L 600,000 700,000 800,000 แล้วแต่นะครับก็คือ 200,000 ประกันนะครับถ้าเป็นไซส์ S เนาะ 400,000 ก็คือเป็นการปรับปรุงแล้วก็ลงของนะครับ อันนี้ไซส์ S M ก็ 200,000 500,000 นะครับ L ก็ 200,000 600,000 อะไรประมาณนี้นะครับร้านใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะสินค้าก็โอเคนะครับผมก็มีเหมือนกันเลยคล้ายๆกันกับถูกดีเลยแต่ขนาดร้านที่ถ่ายมาเนี่ยอาจจะเป็นไซส์เล็กนะครับก็อาจจะดูไม่หนาตาเท่าไหร่จุดขายจุดเด่นของเขาเนี่ยทางเรนนี่เนี่ยก็จะอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปมีสะดวกซื้อสะดวกส่งสะดวกจ่ายนะครับสะดวกซื้อก็คือในเรื่องของการซื้อนะครับเป็นร้านสะดวกซื้อสะดวกส่งก็จะมีในเรื่องของการรับส่งพัสดุนะครับสะดวกจ่ายคือจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆนะครับเขาก็จะมีตู้นะครับคือเขาเด่นในเรื่องของการผลิตตู้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละมีเครื่องอำนวยความสะดวกแต่ผม option ที่เพิ่มมาเนี่ยคิดว่านะ ไม่รู้ว่าเขาแยกออกไปจากในก้อนลงทุนหรือเปล่าให้ทางเรนนี่ให้เราซื้อเองหรือเปล่าเครื่องป๊อปคอร์นเองก็ดีนะครับเครื่องทำน้ำแข็งเองก็ดีเนี่ยคืออยู่ในเซ็ตหรือเปล่าหรือว่ามีการซื้อแยกต่างหากนะครับผมว่ามันก็ดีนะที่แบบมันสามารถอำนวยความสะดวกแล้วก็ดึงดูดลูกค้ากลุ่มจะเห็นได้ว่าร้านเนี่ยนะครับบางร้านนะครับก็ไม่จำเป็นต้องติดฝ้าเนาะนะครับจากที่เห็นในภาพตรงนี้นะครับผมก็ว่ามันก็น่าจะประหยัดดีนะครับไม่ต้องติดฝ้าบางเนี่ยอย่างภาพข้างบนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะยังไม่เทพื้นด้วยซ้ำนะครับ ก็น่าจะ เหมือนเขาจะทำให้มันเข้ากับบริบทของชุมชนซะมากกว่านะครับอันนี้ผมว่ามันก็โอเคนะเราจะได้ไม่ต้องจ่ายเงินในการ renovate เยอะนะครับท่านที่เข้ามาเป็น partner กับทาง renny express เนี่ยผมมองว่ามันมีโอกาสทางธุรกิจหลายตัวเลยนะครับที่เป็นธุรกิจเสริมขึ้นมาที่เพิ่มเข้ามาเนาะล่าสุดก็เป็น ซักผ้านะครับเป็นบริการซักผ้าหยอดเหรียญนะครับแล้วก็มีตู้เติมเงินตู้ซื้อลอตเตอรี่นะครับตู้ฝากเงินนะครับตู้จ่ายบิล ที่ส่งพัสดุนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็ปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญนะครับแล้วก็รถไฟฟ้าที่บอกไปเมื่อกี้นะครับแต่ปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญเนี่ยเราอาจจะขายอยู่ในบริเวณร้านไม่ได้เนาะก็ตามกฎหมายเขาไม่ให้ขายแอลกอฮอล์คู่กับปั๊มน้ำมันแต่ถ้าท่านไหนมีที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับถ้าไม่ใช่ที่ผืนเดียวกันท่านก็สามารถซื้อแฟรนไชส์ตรงนี้นะครับไปเพิ่มเติมต่อยอดในธุรกิจของท่านได้หรือถ้าชุมชนไหนนะครับที่เป็นชุมชนสถานศึกษาเนี่ยก็ท่านก็สามารถ ติดต่อนะครับซื้อแฟรนไชส์ในเรื่องของการเป็นพวกสะดวกซักตรงนี้เพิ่มไปด้วยนะครับอันนี้ผมเพิ่งไปค้นเจอนะครับผมไม่ได้รู้รายละเอียดเชิงลึกนะครับว่าสะดวกซักมันมีเงื่อนไขอะไรยังไงบ้างนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเนาะนะครับเนี่ยครับ ผมก็ดูแล้วมันก็น่าจะโอเคอยู่นะมันเป็นร้านสะดวกซัก24ชั่วโมงครับมันก็จะมีลูกเล่นนะครับในแอปพลิเคชันให้เราได้ดูด้วยนะครับในเรื่องของสะดวกซักนะครับก็สามารถโหลดได้ทั้ง Google Play และ App Store นะครับก็จะเป็นภาพบางส่วนเนาะนะครับตรงนี้แล้วก็ภาพตรงกลางจะเป็นตู้ป๊อปคอร์นนะครับเขากำลังสาธิตนะครับในการทำป๊อปคอร์นอยู่นะครับภาพไม่ชัดนะทุกคนนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยก็จะเป็นป้ายนะครับเชิญชวนให้มาส่งพัสดุนะครับแล้วก็ตู้เนี้ยเป็นตู้เติมเงินแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่นะครับก็มีวางนะครับที่หน้าร้านเป็นยังไงบ้างครับทุกคนบรรยากาศในการเปิดร้านทำร้าน rennyexpress นะครับผมก็ประมาณนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบโจทย์นะครับพี่ที่ต้องการจะทราบรายละเอียดตรงนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมคงทำได้ดีแค่หาภาพมาเล่าให้พี่ฟังนะครับในส่วนนี้นะภาพบรรยากาศเผื่อบางท่านอาจจะเจอในกลุ่มหรือว่าใน YouTube บ้างก็ดีครับเพราะว่าทางเรนนี่เองเนี่ยเขาก็มีฝ่ายการตลาดทำ YouTube ตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ผมมาทำในส่วนกรณีที่ บางท่านนะครับอาจจะไม่เห็นภาพในส่วนนี้เนาะนะความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมว่ามันก็โอเคนะ rennyexpress มันครอบคลุมดีคือมันครบจบที่เดียวจริงๆนะครับตามสโลแกนเขาเลยนะครับสะดวกซื้อสะดวกส่งสะดวกจ่ายนะครับเหนือสิ่งอื่นใดที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับก็คือคงให้ข้อมูลได้ไม่ดีเท่าคนทำเองและก็นี่เลยครับผู้จัดการนิมิตนะครับเบอร์โทรท่านเลยนะครับ086 48 0588นะครับท่านสามารถที่จะโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้แล้วก็เพิ่มเติมมาอีก1เบอร์นะครับผมไม่ทราบว่าเป็นเบอร์ใครเนาะแต่ผมเห็นแปะอยู่ใน YouTube นะครับ0931916651นะครับก็2เบอร์นี้นะครับท่านสามารถโทรไปสอบถามได้พูดถึงนะครับ partner ของเรนนี่ที่โทรมาขอบคุณแล้วก็เล่าให้ฟังนะครับเรื่องของการส่งของที่รู้จักปาก partner คนนั้นนะครับก็คือเขาบอกว่า ระบบส่งของเนี่ยเขาให้ทางพวก Big C โลตัสอะไรต่างๆมาส่งให้อยู่ที่ไม่ใช่เป็นรถส่งของคลังเรนนี่โดยตรงครับเพราะเขาน่าจะไปดิวนะครับกับทางแมคโครโลตัสอะไรต่างๆที่มาส่งตามพื้นที่นะครับแล้วก็ในส่วนของปันผลรายได้นะครับก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 10% นี่แหละนะครับที่เขาพูดมาเขาไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับแต่เขาก็บอกมาประมาณนี้เขาบอกว่าขายได้ประมาณ 200,000 ก็ได้ประมาณ 20,000 อะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นที่ 10% นะครับในเรื่องของยอดขายนะครับเพราะว่ามันเป็นขายแบ่งกำไรนะครับในส่วนนี้นะครับแต่ทางเรนนี่เองนะครับเขาก็เคลมว่านะครับรับประกันคืนทุนภายใน 6 เดือนนะครับก็นี่แหละมันน่าสนใจในจุดๆนี้แล้วอีกอย่างเนี่ยมีแหล่งเงินกู้ให้ด้วยนะครับโดยไม่เช็คเครดิตบูโรด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ partner ที่ ติดเครดิตบูโรนะครับคือทางเรนนี่เนี่ยเขาก็มีสินเชื่อของเขานะครับ สามารถกู้ได้เลยดอกเบี้ยนะครับเดือนละ 1.5% นะครับก็ 18% ต่อปีนะครับในส่วนนี้นะครับถ้าท่านไหนสนใจเนาะก็ติดต่อไปตามเบอร์ที่ผมให้ไว้ข้างต้นนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าชอบนะครับก็เหมือนเดิมครับฝากให้กำลังใจโดยการกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A&N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ